แต่ที่เห็นบุฟเฟ่ต์นี่ก็มีเยอะมากนะ
มีค่ะ ตรงนี้ก็มีนะคะทางแคลิฟอร์เนียรวมอยู่ในบุฟเฟ่บุฟเฟ่เรามีค่ะ
เออ ใช่เพราะเห็นบุฟเฟ่ต์เยอะมากที่ที่เราเดินชมกัน
สามสิบกว่าอย่างใช่ไหม
โอ้มากกว่านั้นนะคะ
เยอะมากกว่าใช่ไหม
เยอะบุฟเฟ่ต์มีสี่สิบกว่าอย่างนะ
มากกว่า มากกว่าค่ะ ค่ะ
ที่เดินเดินน่ะ
มากกว่า
นี่มันเหมาะสำหรับคนที่ชอบอาหารญี่ปุ่นนะ
ค่ะของเราจะเน้นอาหารญี่ปุ่นส่วนมากก็จะมีอาหารอ่าของซีฟู้ดเข้ามาเสริม
อ่าเห็นแล้วมีกุ้ง
อ่าฮะ แล้วค่ะมีเป็นกุ้งปลาหมึกอะไรพวกนี้ค่ะ
ปิ้งปิ้งย่างย่างแล้วก็จะมาเสิร์ฟให้ที่โต๊ะเลย
ค่ะแล้วก็มีอาหารยุโรปมาเสริมกระเพาะปลามาเสริมให้ด้วย
โอ้ดีนะคือจะลดน้ำหนักเนี่ยไม่กล้าลดเลยอ่ะ
ก็ทานก่อนแล้วไปลดทีหลังก็ได้
<laughs> ต้องต้องมาที่ยูเซน
แล้วก็ที่นี่มีห้องส่วนตัว
ค่ะสองห้องนะคะค่ะจุได้อ่าสิบสี่ถึงสิบหกท่านค่ะ
สองห้องนะ อ๋อ
โอ้โห
ใครจะมาส่วนตัวนะก็ปิดห้อง
อย่างนี้ แต่เราก็สามารถจะไปเดินตักอาหาร
ค่ะ
ได้
ใช่ไหมคะแต่ค่าห้องก็ไม่คิด
เข้าห้องถ้ามาเอ่อสิบท่านขึ้นไปอ่ะไม่คิด
คือแล้วแต่ อ๋อเพราะว่าเพราะว่าเราต้อง
ค่ะ
private ให้เขา
ค่ะ
ถ้าถ้าน้อยๆนี่ปิดต้องจ่ายค่าห้องเท่าไหร่นะ
ใช่ไหม
ถ้ามาไม่ถึงสิบท่านเนี่ยต้องเสียค่าห้องห้าร้อยบาทค่ะ
อ๋อ
อืมก็ที่นี่เนี่ยหนึ่งอยู่ใกล้ใจกลางตัวเมืองนะนะเพราะฉะนั้นกลางวันเนี่ยก็จะได้ออฟฟิศนะคนที่นี่ออฟฟิศเยอะนะคะพี่ใช่ไหมคะอ่ะรู้สึกราคา
ใช่ค่ะใช่ ออฟฟิศใกล้ๆ
ราคาก็ไม่แพงด้วยนะใช่ไหมคะ
ตอนนี้ราคาอ่าบุฟเฟ่นะคะบุฟเฟ่อยู่ที่อ่าหกร้อยเก้าสิบเก้าบวกบวกแล้วก็อยู่ที่แปดร้อยยี่สิบสาม
อืมถูกนะ
เน็ตแต่เรามีโปรโมชั่นนะคะ
ใช่
ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับจ่ายเป็นเงินสดค่ะ
อ๋อ
โปรโมชั่นนี้ถึงเดือนมิถุนายนนะคะ
ค่ะก็คือตอนนี้ถ้ามาเนี่ยก็ได้ลดเปอร์เซ็นต์ด้วย
ลดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับเงินสด
วิแต่ถูกมากเลยนะตาลเพราะว่าเราทานที่ข้างนอกเนี่ย
คุ้มมาก
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ก็เหลือเท่าไหร่เน็ตนะ
บุฟเฟ่ต์นี่เราก็ไม่คุ้มนะใช่
เหลืออยู่ประมาณ
หกร้อยกว่าบาท
ร้อยกว่าบาทใช่ค่ะ
หกร้อยกว่าบาทนะคะเห็นเห็นมีซุปซุปซุปเยื่อไผ่ถ้าจำไม่ผิดแล้วก็ซุปเอ่อเหมือนกับซุปญี่ปุ่น
เป็นเอ่อเป็นซุปเต้าเจี้ยวค่ะ
อ่า
ค่ะใส่สาหร่ายใส่เต้าหู้
อร่อยมากเมื่อกี้ลองชิมแล้วนะคะก็อยากให้พี่สมใจนะคะพี่เอิร์ธขาฝากอะไรให้ท่านผู้ชมที่อยากจะมาลิ้มรสอาหารญี่ปุ่นอร่อยอร่อยแบบนี้เชิญเลยค่ะ
ค่ะก็อยากจะเชื้อเชิญให้มาอ่าลองรับประทานอาหารญี่ปุ่นนะคะสไตล์แบบ modern modern นะคะ
ค่ะ
นะคะก็มีการอ่าดัดแปลงไม่ว่าจะเป็นทางด้านรสชาติ
ค่ะ
หรือว่าอ่าการตกแต่งแบบแบบสไตล์ญี่ปุ่นนะนะคะของเราก็จะเน้นอ่าญี่ปุ่นซะส่วนมากเข้ามาแล้วก็จะมี
อืม
ความรู้สึกว่าเหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นค่ะ
นะคะ
แล้วก็จองจองห้องหันเบอร์โทรศัพท์ค่ะ
เออถ้าจะจอง
ค่ะ สำรองที่นั่งได้ที่เบอร์อ่าศูนย์สอง สองหกสอง หนึ่งสองสามสี่นะคะต่อ
แล้วก็ต่อห้องญี่ปุ่นไปเลย
ต่อห้องอาหารญี่ปุ่นหรืออ่าหนึ่งสี่ศูนย์แปดค่ะ
ค่ะแล้วก็ถ้าลูกค้าจากรายการคืนฟ้าใสมานะคะก็ โทรหาพี่สมใจเดินมาหาพี่สมใจเลย
ได้เลยค่ะยินดี
มีส่วนลดพิเศษ
ค่ะยินดีค่ะ
<laughs> นะคะก็ ต้องขอขอบคุณนะพี่สมใจนะคะพี่เอิร์ธขา
ค่ะ ค่ะ
ที่ให้ความรู้ในเรื่องอาหารญี่ปุ่นซึ่งจริงๆแล้วอยากจะคุยให้มากกว่านี้ นะคะก็เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปเดินดูอาหารบุฟเฟ่กันนะคะซึ่งแต่ละหลายหลากรายการให้เห็นหน้าตาอาหารญี่ปุ่นนะคะก็ตอนนี้เนี่ยเราก็จะเริ่ม
ค่ะ
ทานกันแล้วเพราะว่าพี่เอิร์ธก็มองว่าเมื่อไหร่เราจะทานกันนะคะ
ก็วันนี้ก็ขอขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณพี่สมใจนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะค่ะ นะคะก็ตอนนี้นะคะเราก็ จะทานอาหารญี่ปุ่นนะคะที่พี่สมใจบอกว่า รสชาติอร่อยมากไม่แพ้ญี่ปุ่นเลยค่ะ ทานเร็วคนนี้ชอบอ่ะพี่เอิร์ธเชิญเลยค่ะพี่สมใจค่ะ
ค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
傷つけ合う言葉でも Say anything 断ち切れない心に You say anything Just tell me all your sweet lies. Say anything 演じきれない心に If I can go back to where I have been 夢の中にだけ生きて終わらない雨に濡れる流れる涙を白日に染めて You say anything, whatever you like to say to me. Say anything, you leave me out of my eyes. You say anything, all I can hear is voice from dream. Say anything, you can dry my every tear.
ฮ่องกงดิสนีย์แลนด์เกาะลันเตา สามวันสองคืนในราคา หนึ่ หมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ตามรอยเส้นทางแห่งธรรม วัดโป่หลิน หมู่บ้านหนองปิง นมัสการพระเจ้าหวังต้าเซียน สนุกสนานในดิสนีย์แลนด์ แดนหรรษาและเทพนิยาย การล่องเรือเฟอร์รี่ ช้อปปิ้งให้จุใจที่ถนนนาธาน สินค้าเอาท์เลทราคาโรงงาน ขึ้นกระเช้าลอยฟ้า ข้ามขุนเขา ชมทัศนียภาพ เกาะลันเตา สิ่งเหล่านี้พบได้ใน ตะลุยฮ่องกงมิติใหม่ สี่สิบห้า สายแรกในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท ศูนย์ สองเจ็ดสามหก แปดสี่สี่สี่ ถึงหก หรือ ศูนย์แปดห้า เก้าสามเก้า เก้าเก้าศูนย์เก้า
เราคืออันดับหนึ่งสำหรับจุดหมายนี้ บาหลีมิใช่มีแต่วัดและทะเลเท่านั้น เที่ยวบาหลีมิติใหม่สไตล์ไฮโซ ราคาพิเศษ ชม ดินแดนแห่งเทพเจ้า เทพเจ้าการูดา เทพเจ้าวิษณุที่เกเวการะบำบาหลีพร้อมเรื่องราวรามายณะฉบับบาหลี เกจักดานซ์ นมัสการวัดเบซากีที่ใหญ่ที่สุดบนภูเขาเทพเจ้า ขอพรพระพิฆเนศที่ถ้ำช้างอันศักดิ์สิทธิ์ ชมถ้ำค้างคาวริมมหาสมุทรอินเดีย ร่องเรือท้องกระจกชมปะการังใต้น้ำ ให้อาหารปลากลางทะเล เที่ยวเกาะเต่า ท้องฟ้าสีครามน้ำทะเลสีสดใส พร้อมตามรอยอารยธรรมบาหลีดั้งเดิม ลิ้มรสอาหารทะเลริมหาดจิมบาลัน ช้อปปิ้งกับสินค้าราคาถูก สิบห้า สายแรกลดทันที สองพัน บาท โทร ศูนย์สอง เจ็ดสามหก แปดสี่สี่สี่ ถึงหก ศูนย์แปดห้า เก้าสามเก้า เก้าเก้าศูนย์เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว
เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านสู่เวนิสตะวันออกเอเชียใกล้แค่นี้ นำท่านเที่ยวเวเนเทียน นครเวนิสแห่งมาเก๊า เนรมิตนครเวนิสมาไว้ที่เวเนเทียน ชม ท้องฟ้าจำลองสีครามที่งดงามตระการตา นั่งเรือกอนโดราพร้อมเสียงขับกล่อมจากนักร้องประจำเรือ ล่องแม่น้ำชมทัศนียภาพสองข้างทางของนครเวนิส ในบรรยากาศที่แสนจะโรแมนติก ขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่วัดเจ้าแม่กวนอิม เที่ยวโบสถ์เซนต์พอล อดีตอาณานิคมของโปรตุเกส ช้อปปิ้งย่านเซนาโดสแควร์ เที่ยวมาเก๊า แถมเซินเจิ้น มาบุญครองจีน ช้อปปิ้งสินค้ามากมายที่รอวู ในราคาพิเศษสุด ยี่สิบ สายแรกเท่านั้น ศูนย์สอง เจ็ดสามหก แปดสี่สี่สี่ ถึงหก ศูนย์แปดห้า เก้าสามเก้า เก้าเก้าศูนย์เก้า เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านสู่เส้นทางทัวร์แห่งธรรมะ นมัสการและขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลที่บุโรพุทโธ พุทธศาสนสถานที่ยิ่งใหญ่ตระการตา เชื่อกันว่าถ้าผู้ใดได้สัมผัสองค์พระในสถูปบนสุดแล้ว จะทำให้คำอธิษฐานเป็นจริง ขอพรองค์จตุคามรามเทพ ที่เจดีย์ศักดิ์สิทธิ์สมัยอาณาจักรศรีวิชัยเรืองอำนาจ เที่ยววิหารเมนดุ วังสุลต่านที่งดงามและล้ำค่าด้วยโบราณวัตถุและโบราณสถาน สวนน้ำแห่งกษัตริย์ในสมัยโบราณ วัดต้นกำเนิดรามายณะ วัดพระมนาน ขอพรเทพต่างๆในศาสนาฮินดู ช้อปปิ้งกับสินค้าพื้นเมืองที่ย่านมาลิโบโล พักโรงแรมหรู ลิ้มรสอาหารรสเลิศ กับโปรแกรมโปรโมชั่นแห่งปี ในราคา หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น ที่นั่งจำนวนจำกัด โทร ศูนย์สอง เจ็ดสามหก แปดสี่สี่สี่ ถึงหก แถมฟรี องค์จตุคามรามเทพ เราไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว เอ็น เค Express Travel ขอนำท่านเที่ยวเซี่ยงไฮ้ หังโจว ซูโจว อูซิ มหานครเซี่ยงไฮ้ เป็นมหานครที่กำลังเจริญรุดหน้าที่สุดของจีน เที่ยวหาดเจ้าพ่อเซี่ยงไฮ้ ตึกที่สูงที่สุดหอไข่มุก ทะเลสาบซีหูที่เมืองหังโจว ล่องเรือชมทัศนียภาพที่งดงาม เที่ยวเมืองตำนานสามก๊ก อูซิ ลิ้มรสกุ้งมังกร ไก่ขอทาน หมูพันปี ชม กายกรรมเซี่ยงไฮ้ที่ตื่นเต้นเร้าใจ นมัสการพระหยกขาว เที่ยวอุโมงค์เลเซอร์ หรืออุโมงค์กาลเวลา นั่งรถไฟที่เร็วที่สุดในโลก ศูนย์สอง เจ็ดสามหก แปดสี่สี่สี่ ถึงหก เราไม่ทำให้ท่านผิดหวัง แม้แต่จุดหมายเดียว
วันเสาร์แม่มา เฮ้ย สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะพ่อ
เซ็นทรัลแอร์หลัวลูกเราเชื่อไม่ทิ้งแถว
ไม่ว่าจะกี่รุ่นกี่ปี Central Air ก็เอาอยู่ Central Air ประหยัดไฟใช้นานปี
บริษัท เอ็น เค Express Travel ผู้นำในด้านการทัวร์ทั้งในและต่างประเทศทั่วโลก โดยคุณแนนซี่ทรัพย์สมัย ที่บริหารงานในระดับคุณภาพ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ไหน เราพร้อมมอบความสุขตลอดการเดินทางเพื่อคุณ บาหลี ดินแดนแห่งวัฒนธรรมตะวันออกที่ยังคงความงดงามแห่งวิถีชีวิต ยุโรป ดินแดนถิ่นช้อปปิ้งในฝัน เอเชียและทั่วโลก เราจะไม่ทำให้คุณผิดหวังแม้แต่จุดหมายเดียว โทรด่วนวันนี้ที่ ศูนย์ สอง เจ็ด สาม หก แปด สี่ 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 ถึง หก
นะคะตอนเช้านะคะชาวหลวงพระบางก็ขึ้นมาตื่นเช้าขึ้นมาเพื่อจะตักบาตรข้าวเหนียวค่ะเป็นประเพณีของชาวหลวงพระบางนะคะนักท่องเที่ยวและคนไทยที่มาเที่ยวนะคะวันนี้ตื่นแต่เช้าเลยค่ะตีห้าค่ะเพื่อจะมาตักบาตรข้าวเหนียวค่ะเขาจะมีกระติบข้าวเหนียวให้เรานะคะผู้ชายจะยืนนะคะแล้วก็ผู้หญิงจะนั่งค่ะถ้าคนนั่งไม่ถนัดนะคะ นั่งบนเก้าอี้ได้ค่ะและถ้าใครอยากจะคุกเข่าก็ได้แล้วแต่นะคะนี่คือประเพณีที่หลวงพระบางค่ะ พระสงฆ์นับร้อยรูปนะคะก็จะออกมาบิณฑบาตค่ะ แล้วก็เราก็จะตักบาตรข้าวเหนียวนะคะ หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ ชาวบ้านก็จะไปเตรียมกับข้าว ให้ ให้ให้ท่าน นะคะเพราะว่ามีข้าวเหนียวแล้วนะคะ มานี่นะอย่าใช้ดอกไม้นะคะท่านจะไม่รับค่ะรับแต่ข้าวเหนียวอย่างเดียวค่ะนี่คือประเพณีตักบาตรข้าวเหนียวค่ะขอทำบุญก่อนนะคะ นะคะนี่คือประเพณีตักบาตรข้าวเหนียวที่หลวงพระบางค่ะพระก็จะมาจากหลายๆวัดนะคะก็จะเดินมาตามถนนเป็นร้อยๆรูปนะคะค่ะเช้ามานะคะก็จะมีผ้าให้เราแบบนี้นะคะให้เราใส่เพื่อ เป็นการแสดงว่าเราแต่งกายได้สุภาพค่ะแล้วก็ตักเป็นข้าวเหนียวหนึ่งกระติบนะคะถ้าจะมาข้าวเหนียวกระติบหนึ่งก็ประมาณร้อยหนึ่งนะคะทางนี้ก็จะเตรียมให้เราค่ะก็ใส่บาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะผู้หญิงเขาจะนั่งนะคะคุกเข่าก็ได้นั่งบนโต๊ะก็ได้นะคะผู้ชายก็จะยืนค่ะนี่คือการทำบุญซึ่งถือว่าเป็นประเพณีของชาวหลวงพระบางค่ะเดี๋ยวรอพระยังมีอีกหลายวัดนะคะข้าวเหนียวยังอยู่ค่ะ คนอื่นเขาหมดกันแล้วของเรายังอยู่นะคะ อ๋อมาอีกแล้วค่ะ
นะประเพณีที่นี่นะคะเขาต้องเหลือข้าวเหนียวแล้วก็ไปแปะที่กำแพงค่ะเป็นความเชื่อนะคะเพื่อจะได้นกกาจะได้มามากินค่ะนะคะก็นี่คือประเพณีการทำบุญของหลวงพระบางค่ะถ้าใครจำได้นะคะแนนเคยพาไปพม่าที่วัดจักรไวยนะคะก็ทำบุญ พระพระสงฆ์ก็เป็นร้อยรูปเหมือนกันอันนั้นก็เรียกตักบาตรข้าวเงินแล้วก็สิ่งของค่ะตอนนี้ก็ตักบาตรข้าวเหนียวค่ะถนนเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวคนไทยค่ะ เอาข้าวไปแปะที่กำแพงค่ะหมดแล้วนะคะท่านพระก็หมดพอดีเลยค่ะ ทำ <coughs> บุญเสร็จแล้วนะคะก็เอาข้าวเหนียวแปะที่กำแพงค่ะ เพราะว่าเป็นประเพณีของเขาค่ะเพื่อจะให้นกกามากินนะคะแล้วก็ เราก็จะอธิษฐานนะคะขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะประเพณีของพม่า นะคะของกัมพูชานะคะก็คล้ายๆกันค่ะเพราะว่าเขาจะมีพระสงฆ์แต่ที่จักรไวยนะคะพระสงฆ์นี่ก็สมัยก่อนเป็นพันๆนะคะแล้วก็ปัจจุบันนี้สี่ร้อยห้าสิบค่ะแต่ที่หลวงพระบางนะคะก็เรียกว่า เกินร้อยนะเป็นร้อยเหมือนกันเพราะมาจากหลายวัดนะคะทุกเช้าเนี่ยนะคะก็จะตื่นกันประมาณตีห้า ตีห้าสี่สิบก็มานั่งรอและพระก็จะออกบิณฑบาตประมาณหกโมงเช้าค่ะ นะคะคณะเรานะคะตื่นแต่ตีห้าเลยค่ะมาถึงนะคะตักบาตรหมดเลยนะคะนี่คือการทำบุญนะคะเที่ยวแบบคุ้มค่าค่ะทัวร์เซ็ต